เฮ้ยสวัสดีค่ะน้องด้า
อะไรคะ
อีดอกมาผิดบ้าน
มาผิดบ้านยังไงคะ อันนี้คือบ้านฉันนะคะ บ้านฉันคือเบอร์2ค่ะ บ้านเธอคืออ้าวแพทกลับมาแล้วเหรอมาจาก
ฉันเบอร์ 5
บ้านเราเบอร์3นะ
เออบ้านเราเบอร์ 3
เขาเบอร์ 2
เธอเข้าบ้านผิดหรือเปล่า
อันนี้บ้านฉันยาลอน
อย่าหล่อนในมะกอก
ไหน ไหนเนี่ยเห็นไหมมีของตกแต่งไหม
เออ
มีค่ะเต็มเลยนะคะเนี่ยมีทั้งลายเนี่ยแค่เนี่ยมีทั้งลาย อ่ะ
งั้นฉันก็จะไปอยู่บ้านนู้นไปอยู่กับพี่ดาดีกว่า
เดี๋ยวแพท
เฮ้ยอีกะลีไปทำไม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ยฉันลืมว่าฉันอนุญาตให้เขาแล้ว
ด่าลูกฉันอีกว่ากะลี
อ่ะซื้อไปใส่บ้างเนี่ยจะได้สวยๆกับเขา
อะไรมาทำไม ชุดอะไรชุด ฉันใส่ไม่ได้แกเป็นบ้าเหรอ
เฮ้ยอันนี้มัน ของลูกฉันนะ
ฉันใส่ไม่เป็นหรอกชุดแบบนี้อ่ะ
ก็ใส่แบบนี้ไง ก็ใส่ไปแล้วก็จะเห็นตะนม
อันนี้มันเป็นชุดสำหรับเด็กนะ แกเอาไปใส่ลองดูไหม
สำหรับเด็กได้บ้าน
เอาไปใส่มันจะเหมือนออก มันจะ
ช้างน้ำขึ้นวอ
อะไร
ไม่ใช่ช้างโคขึ้นวอ
ฉันจะไม่ให้เก็บเล่นลูกฉันอีก
อย่าตีลูกฉันนะ
ฉันจะไป
เอามาเสื้อผ้าฉันเพิ่งซื้อมา
หยุดนะอย่างนั้นฉันแจ้งตำรวจจริงๆนะ
ไม่ได้บุกรุกเพราะตรงนี้ก็เป็นห้องเช่าเหมือนกัน
ไม่ห้องเช่าแต่ไม่ใช่ห้องเช่าแก อันนี้มันห้องเช่าของส่วนของฉัน ออกไปจากบ้านฉันทีนี้ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจ
ไอ้ตอน
ออกไป
โอ๊ย
เป็ดเบอร์ไหน
เจอ
ตรงกลาง
โอ๊ย
ไปออกไป
โอ๊ยเอาเสื้อผ้าเน่าๆไปนะ
ไอ้ตังต้องขอพี่ตังกูบอกว่าเป็ด
เอามาให้ฉันทำไมเสื้อผ้าเน่าๆฉันไม่อยากได้เลยเสื้อผ้าเน่าๆแบบนี้อ่ะ
พี่บอกว่าพี่ไม่ใช่คนเจ้าชู้ พี่แค่เอ็นดูทั่วถึงกว่าใคร ได้ยินกี่ทีมันก็มุกเดิมอย่างเคยไม่เคยเปลี่ยนบ้างหรือไง รบกวนพี่ชายรวมเรื่องมาเลยอย่างงั้นเพื่อมันจะได้เข้าใจ รักกันจริงไม่ต้องมากมายขอแค่ใจได้ไหม พี่ชายทำได้หรือเปล่า
เข้าบ้านผิดใครก็ไม่รู้
บอกให้ตีหูก่อน
นี่แม่ซื้อของมาให้ฝากหมดเลย เพิ่งเอาของให้สัมภเวสีมา
เอง ของใหม่หรือของเน่ากันแน่
ของมือสองยังไม่ได้ซัก
เดี๋ยว
มีทั้งกระเป๋าเติมเงินมาให้เหรอ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาได้แถมเงินมาให้เปล่า
ใจด้วย
แถมอยู่นู่น
แม่ไปซื้อจากของเก่ามาหรือเปล่าคะเนี่ย
แถมสุด
ดูดิ
ไม่ใช่ดูของใหม่บ้านเราโอ๊ยกะหรี่แต๊ก สั่งอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยตอแหลสมแจมากดักแดงมาก เคยเห็นเขาอาบน้ำเขาใส่สบู่หิงหลิง หิงหลิงสบู่ระงับกลิ่นหอยระงับกลิ่นกลายแต่ก็ไม่หอมเหมือนเดิมอัวนี่คอแท้เลยอัวนี่ทางซ้ายสบู่ นานาแต่อัวก็หอมโจจืนเพราะมีขี้เตาอยู่ อัวอยากกินหมู มีหมูจ้าตัวให้ซื้อไหม
เฮ้ยหยุดนะ หยุดนะอย่าขยับ
มาเก็ตมา อีไรอีเมอี มึงมีอะไรฮะ มึงมีอะไรอยู่ที่บ้านกูฮะ เฮ้ยกะหรี่แป๊ดจ้ามึงมีแบบเอ้ย บ้านกูพังวันนี้
จะทำให้บ้านมึงพัง
เฮ้ย
อีบ้าอย่าทำ
จะได้สิ้นซากกันไป เก็บของด้วย
เจน นุ่นชื่อเจนมากับนุ่นมากับโบ นุ่นค่ะนุ่นค่ะหนูชื่อนุ่นมากับเจน โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นก็มากับเจนลาลาลา ลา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 มามามา
พวกนี้เต้นกินรำกินเหรอ
มามาออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกัน
พวกนี้เต้นกินรำกินเหรอเนี่ย
ลาลาลา ลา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 
ดูห้องเช่าบ้าน
มามามา มาออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญดวงใจสนุกกันทุก
โอ้ยพวกนี้มาเต้นกินรำกินจนไงไม่มีเงินซื้อข้าว เศร้านะ <coughs> เจ็บคอ
ฉัน กินลำกินฉันไปเกี่ยวอะไรกับแกล่ะ วันนี้เศร้าเนาะไม่รู้แม่เราเป็นอะไรทำไมถึงเกลียดกันขนาดเนี้ย ว่าไหมเจน เจน เจนฟังฉันพูดอยู่ไหม เจน เดี๋ยวเหอะ เราจะหนีไปอยู่นอกประเทศเนี่ย
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริง บอกหน่อยว่าฉัน จะต้องทำเช่นไรอยู่คนเดียวง่ายกว่าไหม จะเป็นแบบนี้มันต่อไปหรือจะลงเอยเมื่อไร จะมีใครที่เข้าใจ หนักใจไม่รู้ไปทางไหนดี โอ้